จะมาดูจานออดเอาไอ้ตัวที่ข้อบล็อกน้ำมันไฮดรอลิกออกครับ ตัวนี้นี่ถ้าเราไม่ออกถ้าติดเครื่องนี่เรียบร้อยเลย มีสิทธิ์พังได้ครับ ลืมไม่ได้เลยนี่สำคัญมาก 5 แกลลอนพอไหมนี่ออด ไฮดรอลิก เดี๋ยวจะถ่ายไฮดรอลิกออกด้วยครับ เหลือเยอะไหม ฮะ ถึงครึ่งไหม อู้ไม่ถึงว่ะ
ไปกับกระบอกตัวนั้นมั้ง กระบอกสามกระบอกไปหมดเลย
งั้นต้องติดเครื่องแล้วก็หมอบเลยแล้วก็ถ่ายออก นะครับ เอ๊ะกระบอกนี้มันยกไว้ทั้งคืนเลย เฮ้ยขี้เหร่มากเลย ทำไมมันดำแท้ ไฮดรอลิกไหม ขี้เหร่มากเลยครับ ติดเครื่องได้ไหมนี่ รอจะหนับเลย หมดสภาพ ฝุ่นเต็มเลย ใส่ก่อนไปใส่แล้วติดเครื่องก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยถอดออกมาล้าง โดนไหม ติดเครื่องได้ไหม
ฮะ ได้อยู่มั้ง
ติดได้อยู่มั้งเนาะ เดี๋ยวติดเครื่องก่อน
ติดหมอบลง
เดี๋ยวจะติดเครื่องก่อนครับ แล้วก็ หมอบลงครับ ไม่ได้ขยับ แค่หมอบซื่อๆครับ ไฮดรอลิกเหลือน้อยมากเลยแล้วก็ขี้เหร่มาก ต้องถ่ายออก ใช้งานไม่ได้หรอก ผมซื้อมาใหม่5 แกลลอนครับไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า เมื่อวานครูเอไปเอามา3เป็น6น่าจะพอนะ5 แกลลอน100 ลิตร ถังหนึ่งไม่รู้มันใส่ได้กี่ลิตรเนี่ย 100 ลิตรน่าจะพอ ขาดก็ขาดน้อยแหละ ขาดแกลลอนนึงอะ โอ้ หยับ
โอเคหน่อย
หากุญแจไม่เจอ ห้อยอยู่ตรงนี้เอง
อย่าขี้ อย่าขี้
เร่งหน่อย เสียงเดินหอบครับ อับ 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 หมอบแล้ว หมอบแล้ว ขึ้นหลอดไหมนี่ อ๋อ ดับเลย ดับเลย เฮ้ย ติ๊ก โอ้ เอ๊ะ ไฮดรอลิกมันรั่วมาจากไหนนี่ ตรงนี้อะ น้ำบ่ อ๋อ น้ำ ตรงนี้น้ำ ดูอาจารย์ออดถอดออกไหม ตึงแถวออด ฮะ เฮ้ย เอาค้อนเคาะก่อนดีกว่ามั้ง ทุบน็อตน่ะ ค้อนทุบตึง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 ให้มันมีแรงสะเทือนแรงๆ ก่อน
ค้อนนั่นอยู่ไหน อยู่กับรถไถบ่
ฮะ
ค้อนนั่นน่ะ ค้อนตีตะปูอะ
อี ค้อนตีตะปูไม่ได้หรอก นาย ปอนนั่นอยู่ไหน อยู่รถเทรลเลอร์ป่ะ ปอนวันนั้นอะ ปอนเล็กไง
ก็ใส่กับรถกระบะผมนะ ทำไมมันไม่เห็น ตั้งแต่บอยไปนี่ไม่เห็นเลย เอาไปขึ้นรถมันคืนบ่ มันบอกของมัน
ยี่ ของมัน ตีแรงๆนั่นแหละ
เป็นหนึ่งเคลือด
เลือดยังไง
เป็นหนึ่งเคลือดดีเลย
ต้องมีคนกดบ่ ออกเรียบร้อยแล้วครับ อู้ต้องใช้แป๊บ2ต่อครับ แน่นมาก สงสัยไม่เคยถอดหรอกตั้งแต่ซื้อรถมาคันนี้อู้อด อู้ อด ไม่ต้องอุด จับอันนี้เตรียมเสียบเลย
ยังไง มันไม่ทันได้นี่
ทัน ทัน
นี่
เดี๋ยวดูก่อน อู้น้ำมันขี้เหร่มากเลย เลยจะยัง เดี๋ยวพี่จะดึงออก เอ็งไม่ต้องใส่นี่หรอกเอ็งเตรียมยกอันนี้มาใส่รอนี่เลยเดี๋ยวพี่จะดึงนี่ออก ยกอันนี้มาใส่ข้างบนนี่เลยอะ
โอ้
เต็มยัง เออนั่นแหละแบบนั้นแหละ โอ้ เออ นี่น้ำมันหมดสภาพแล้วนี่ ขี้เหร่มากเลย เพิ่งเทไปเมื่อวานเองใหม่1 แกลลอนอะ โอ้ยเสียดายดิ ได้ไหม3 แกลลอน
ไม่ได้
หืม
หมดแล้ว โอ้เหม็นไหม
ดำมากเลย
ได้อยู่เลย ได้อยู่
น่าจะได้อยู่3 แกลลอน เต็มเต็ม
น้ำมันมันไหม้แล้ว
โอ้ฝนจะมาอีกแล้ว3 แกลลอน ขึ้นไปดูก่อน วู้ อด <laughs> เต็มเลย ไอ้นั่นน่ะ เออ ไอ้ที่มันเปิดกลอนใหม่ใช่ไหม แล้วมันมีตัวอยู่ตรงคอน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อู้ เต็มเลย ต้องเอาอะไรมาเกาะออกแล้วเนี่ย
ลวด
โอ้ สามรถสกปรกแท้ ตาย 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 เดี๋ยวดูครับ เราชมกันคลิปต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเกาะไอ้สิ่งสกปรกออกมาครับ อยู่ในถังนั่น